ในวันนี้ผมจะมาสอนขโมย Secret ในเซิร์ฟของ Scammer ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมกดไปที่ map stealabrainrot ก่อน และขั้นตอนต่อไปก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตรงนี้ ตรงที่เขียนว่า Spider และเมื่อกดเข้ามาแล้วให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำว่า View Community จากนั้นให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานิดหน่อยก็จะเจอนี้โอ้โหลิงก์ Scammer เต็มเลย ซึ่งถ้าจะเข้าลิงก์พวกนี้ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเก็บสมองเน่าไว้ก่อน จะเก็บไว้ใน ID รองก็ได้หรือจะเก็บไว้ไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย และถ้าท่านผู้ชมอยากจะขโมยผมแนะนำว่าให้ขโมยตอนอัปเดตนะ มันจะมีโอกาสเจอตัว rare แล้วก็มีโอกาสที่จะขโมยได้มากกว่า และถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าให้ลิงก์เซิร์ฟ Scammer นั้นมันอยู่นานๆนะ แบบว่ามันอยู่มานานแล้วอะซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ยากไม่ยาก ก็แค่ให้ท่านผู้ชมรอไปเรื่อยๆ รอให้เวลามันผ่านไป แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ง่ายมาก ซึ่งในระหว่างรอนี้ก็หาลิงก์ไปเรื่อยๆหาลิงก์เข้าไปเรื่อยๆ เผื่อว่าเราจะเจอคนเหม่อ ซึ่งโอกาสเจอคนเหม่อแบบนี้มีโอกาสมากในช่วงที่ใกล้อัปเดต หรือช่วงที่กำลังอัปเดต แต่ถ้าเป็นตอนที่อัปเดตเสร็จแล้ว มันจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคนดู เพราะว่าหลังจากอัปเดตเสร็จคนส่วนใหญ่จะไปหาขโมยกันนะผมว่า แต่จะมีกลุ่มบางส่วนที่จะรอให้คูณ4แซมมี่หมดก่อน เพราะว่าหลังจบอีเวนต์ทุกครั้งแซมมี่จะแจกคูณ4ให้ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเออนานอยู่นานอยู่ทีเนี้ยนานอยู่ และถ้าคูณ4แซมมี่หมดเมื่อไหร่คนส่วนใหญ่ก็จะออกเกมไปละ คือมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อแล้วใช่ไหมล่ะ คูณ4ก็หมดไปละ โอเคสำหรับวิธีเข้าเซิร์ฟ Scammer แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ